เราเห็นใน ในภาพที่เป็นเมจิกไหมครับที่เป็นนักมายากลแล้วก็เป็นภาพผลิตเนี่ยคือจะต้องสร้างให้คนเนี่ยจ้างงาน
ค่ะ อื
แล้วเอาเงินไปซื้อบ้านเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ลดภาษีลงเพื่อจะได้ให้คนมีเงินที่เอามาจับจ่ายใช้สอย
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการลดภาษีและการจ้างงานเนี่ย จะเป็นด่านสุดท้ายของการใช้นโยบายของเคนเซียนทั้งหมดถ้าหากจุดนี้ไม่ได้ผล ซึ่งมันจะได้ผลในช่วงแรกเพราะเงิน ยู เอส ดอลลาร์ไหลกลับ
ไหลกลับ
เราก็ต้องใส่เข้าไปในระบบ
ในระบบ
เพราะถ้าเกิดเขาไม่ใส่เข้าไปในระบบมันจะเกิดที่เรียกว่า Big Inflation เกิดขึ้นคือการเสื่อมค่าของเงินอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทรัมป์ต้องทำคืออะไรครับก็คือต้องไปกระตุ้นเพื่อให้คนมีรายได้และคนเสียภาษีน้อยลงแล้วใช้บ้านนี่แหละเป็นเมจิกที่จะดึงเศรษฐกิจกลับเพราะฉะนั้นในปีหน้าเศรษฐกิจอเมริกามีโอกาส
ค่ะ ค่ะ อืม
technical rebound สั้นๆนะครับอย่างน้อยหนึ่งหรือสองหรือสามปี
อืม
นะครับแต่เงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็จะยังไหลกลับไปที่อเมริกาเพราะฉะนั้นเขาต้องสร้างสถานการณ์อะไรก็ได้ที่
ค่ะ
จะต้องประคอง ยู เอส ดอลลาร์ไว้นั่นคือทุบราคาทองคำลงมา
ตอนนี้
ตอนนี้
ทุบตั้งแต่ตอนนี้เลยนะอาจารย์
ทุบตั้งแต่ตอนนี้เลยเพราะว่าการกดราคาทองคำเราจำภาพบรรยากาศเดือนนี้ของปีที่แล้วได้ไหมครับว่า
อืม
research ทุกที่ออกมาเลยก็คือไม่ว่าจะเป็น Goldman Sachs เจ พี Morgan Barclays ออกมาแล้วก็ เสนอข่าวผ่านรอยเตอร์ผ่านสำนักข่าวต่างๆซึ่งทั้งหมดเนี่ยคือเจ้าของเดียวกัน <laughs> นะครับเราก็บอกว่าทองคำคือสิ่งที่เราไม่ควรที่จะถือ
ค่ะ
ถูกไหมครับควรจะต้องไปลงทุนอย่างอื่นเพราะตอนนี้คนกระหายผลตอบแทนมากนะครับ
ค่ะ